ปลาเขาเรายืม
นี่เป็นใบไม้ที่แบบแก้การเบื่อป่า
ใบไม้ที่อ่าอ่า
โอ้ยกะแล้วกะแล้วกะแล้ว ทางชันหลายเลย ชันมากๆแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเราว้าวถึงแล้ว นี่เอามือมา
จำนี้
สวัสดียามเช้าครับในเช้าวันที่สดใสเลยนะครับ เช้านี้ทีมงานของเรากำลังทำอาหารนะครับซึ่งเป็นเมนูที่ ได้มาจากการเดินเข้ามาในป่าแล้วก็เก็บเห็ดปวกเก็บตาว แล้วก็เอามาหลามนะครับ นะเช้านี้ก็คงกินอาหารแบบง่ายๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวคงได้เดินทางไปดูน้ำตกที่อยู่ในป่าลึกแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอาหารเพิ่มเติม ผมออกจากป่าประมาณ เที่ยงวันนะครับ อือฮึนะเมื่อคืนต้องต้มน้ำกินครับไม่มีน้ำกินน้ำที่นี่เป็นน้ำหินปูนนะครับดู ใสนะครับ ดูว่าพื้นดินเนี่ยมันจะเป็น สิ่งทำให้น้ำเนี่ย จะแดงถ้ามีฝนตก เมื่อคืนก็สามารถอาบน้ำอะไรได้แต่แต่ครั้นี้มันมองไม่เห็นไงเรามามืดไงเราก็เลยไม่กล้ากันเท่าไหร่ถ้ามาเร็วก็น่าจะดี นะครับเนี่ยเมื่อคืนก็ต้มน้ำหลามปลาหุงข้าวกันเลย มีปลากระป๋องด้วยนะครับ เดี๋ยว กินข้าวกินอะไรให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็เดินสำรวจตัวน้ำตกเนาะ
โดย มาดูน้ำตกนะครับที่เมื่อคืนเรา ไม่เห็นนะครับเรามากันแล้วเรามันก็มืดมากนะครับตอนนี้คือเริ่มเห็นนะครับก็สวยนะครับ ข้างล่างเป็นเวิ้งน้ำที่สามารถเล่นได้ครับน้ำก็น่าจะลึกอยู่พอสมควรนะครับ โอ้ยเนาะ แคมป์เราอยู่ตรงด้านด้านนู้นนะครับ มันจะมีตรงโซนที่เป็นตาดหน้าผาสูงๆด้วยนะครับทุกคน แล้วก็เป็น กิ่งไม้
ตั๊กแตนโยงโย เห็นไหม มัน
เจ้า
เนียนมากเลยอ่ะ เหมือนเป็นกิ่งไม้อันหนึ่ง อ้า
โอ้ดู
อย่าไปยุ่งกับมัน
อืมอันนี้สวยไหม สวยปะ
งามหลาย
แต่เจ้าดูนี่น้ำตกงามปะ
นี่
เดี๋ยวให้ดูเด้อเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูเด้อ ครับ โอ้ย พี่โจนึกว่ามีแต่ราคาคุยของจริงนี่ ปอดกับข้าวมาแล้วกับข้าวมื้อเที่ยงมื้อเช้ารวมกันเลย โอ้ย โอ้ กินแล้วเมาเนาะ
มันเยอะมากเลยอ่ะแต่มันปลามันตัวไม่โต
รอ
เหยื่อเรามันเหยื่อใหญ่
รอ
ครับ
ผมเอาแว่นมาพี่
จ้าว้าว
ดำน้ำเลย
แน่จัดเลยไหมล่ะ
เอออย่าเลยพี่
โอ้เยอะเลยนี่นะ
หนาวมากเลยโอ้
ครับ
ตัวโตแท้เนี่ย
เดี๋ยวให้ ครับเดี๋ยวให้อันหลามหน่อยมีเห็ดด้วย
โอ้ ไม่ธรรมดา
เนี่ย ไม่ธรรมดา
ลาปลาใส่เห็ด
แล้วมันก็มีเห็ดนี่ด้วยนะ
อะไรพี่มี
เห็ดมันขึ้นกับต้นไม้อ่ะ
เห็ดหูหนู
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขาว เห็ดขาว
เดี๋ยวให้ดู
อ๋อแล้วได้เอามากินไหมพี่
กินได้ไหมเห็ดขาวกินได้ไหม
กิน กินได้ครับ
เออเอามาเบิ่งก่อน
อยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวให้ให้อันไป ให้อันไปเก็บหน่อย
ให้ผมไปเก็บใช่ไหม
อยู่ใกล้ๆเนี่ย
พี่ถ้าไปเก็บไม่เอาแล้วพี่เอาเห็ดเห็ดปวกนี่แหละที่เราได้นี่เลยพี่
เอาขาไปใส่
อยู่ใกล้ๆนี่นะ
โอ
กินได้ป่ะเนี่ย
้
อยู่ใกล้ๆนี่นะ
กินได้ปะ
บ่ใช่แล้วงี้
เนี่ย
ไม่ใช่
กินแล้วเมายิ่งกว่าเหล้าเมื่อคืนอีกนะ
เอาเหรอ อ่า
ไม่ได้กลับแล้วถ้าเกิดกินเนี่ย
เอาจริงเหรอ มันเกิดกับต้นไม้ไม่
น่าจะจริงครับ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ไม่ไม่เมานะ
ไม่พี่มันท้องเสียแหละ
ต้องเหรอ
ครับ
เอาเอาเอาวันนี้โช้ว์ฝีมือหน่อยนะหลามนะ
โอ ย โอ้ยขอยืมปลาไทยรุ่นหน่อยเด้อ
เอาเลยครับ
อ่า
อ่า
ไม่ธรรมดาครับไอ้โจเรา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ทายเบิ่นละตีตานั่นน่ะ
โอ้บักงามๆอันขึ้นไปถึงสิยัง
งามนะ
ไม่ถึงแต่ว่าเห็นงามขนาดเลย
ขึ้นแล้วครับ เอาโดนบินถึงแล้ว
เหรอ
งาม
เออ
โอ้สวยเลย
แหงเลยอ่ะ ครับ
สวยมากสวยมาก
คุณพูดว่า
ครับ
ครับ
ทักไงกูตั้งกู
ครับครับ
เดี๋ยว
ปีอีก ไปฮอดพุ่นน่ะนะไอ้โจ
ฮอแท
โอ้้ต้องโดนน้ำด้วยนะไปถึงอ่ะ
อ่า
น้ำไปฮอดพุ่นน่ะเอา
เออ แมนฮอแท้เดี๋ยวให้อัน หลามปลาให้กินก่อนแล้วค่อยกลับ
โดย
อ่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ผมผมมีพานครับวันนี้ไม่อยากใช้แรงตัวเองเลยเพราะว่าดูกลัวกินไม่ได้กัน
ครับ จะเอาวะ
มันยังหอนอยู่บ่ได้เลย
โอ้ยเนาะเอ้าเดี๋ยวลาปลากินเนาะ
ป่าไปก่อนป่าไปก่อนมันเย็นก่อนจะเงา
ปลาเขาเรายืมหรือพูดยังไงดีน้องเป้ง
อันตัวเก้าก็ได้นะ
ปากเขาเราเท่
เราเท่ไง
เดี๋ยวมาครับมัน
อันนี้ปลายืม
แมงกิน
พูดอย่างนี้เดี๋ยวกินหัวกับไส้ไปนะ
เออดีดีดี
จะได้เมาเลยเนี่ย อันนี้เมาบ่
พ่อตัวนั้นออก
กินแล้วเมาบ่กินหัวเนี่ย
อ๋อมีไข่เนี่ยท้องใหญ่
บ่เมา
แน่ใจ
เมาเมาเมา
มาเมาแน่นะ ค่อยย่านเมาเพราะค่อยเมาแต่เมื่อคืนยังค้างเนี่ยหรือว่า
ไว้เอาเพชรกว่าอยู่บาทเว้ย
หรือว่าจะถอนดีเถิด ถอนดีป่ะ
ยังมีอีกหน่อยหนึ่ง
เออไม่อยากจะบอกเลยเมื่อเช้าลุงตาจะอ้วกแตกอะลงไปแช่น้ำเลย
ว่า
โอเคเดี๋ยวดูเมนูหลามปลาของเขานะครับมีเห็ดด้วยเนอะก็น่าจะใส่กับเห็ดเลยแหละนะครับ อ่าฝากนายพรานหน่อยเด้อ
หมดตัวได้หาย ฝากครัวให้แต่
ฝากคั่วหน่อยพวก
เอ
เอาเกตออก
อ วันนี้แล้วก็พาพวกนักท่องเที่ยวมาเที่ยวส่วนที่ดักแก้ว ก็คือว่ามีเช้านี้แล้วก็ได้ไปตึกปลาได้ตัวหนึง น้ำหนักหมูก็มันโลนึง
นายพราน present อยู่เลยโอเค
โอเคพบกัน
อันครัวตายแต่
ให้พ่อนายพรานคั่วด้วย นายพราน present โอเค อาเจ้ามีเอามีมีทาปลาเด้อ
โอเค โอเค ไปขวด
ไปไปไปดูนายพรานเฮ็ดปลากันนะครับทุกคนนะมาดูสูตรการทำปลาของหนุ่มเวียงทองครับว่าจะเป็นจะได้ อ้าวนี่มาดูนายพรานเฮ็ดตัวปลาเด้อ
เอ๊ะงาบักบัวไฟเบิ่ง
โอ้ปลาหลายเนาะ ไอโจตึกได้จากตัวตัวเดียว
ไล่ ไล่ตัวแต่มันเหยื่อตัวมันใหญ่
ใหญ่ไหมอ๋อแต่มัน
ปลาน้อยกินบ่ได้
แต่ว่ามันก็มากินอยู่เนาะ
ใช่
มันมาตอดเหยื่ออยู่แสดงมีตัว
ตัวเกล็ดออกก่อน
เออ มีดใหญ่แท้ได้บอ
อะไร
มีดใหญ่ใช้ได้อยู่เนาะ
ได้
เออระดับนายพรานนี่ไม่มีคำว่าผิดหวังครับทุกคน มันเจ้าเอิ้นปลาอะไรปลาสองบอ
ปลาสอง
สอง
เอาสองเนาะ
อ่า
มันคอยเอิ้นปลาพวง
โอเคสิปากไอ้บึ้ง
อ่าว้าวเด้อ
มีไข่โบ
เออมาดูครับว่าไข่หรือขี้โอ้ย
มันนี่
ไม่
<laughs> มันโอ้ยมีไข่แท้แท้
เอ๊ะไม่ได้มันบ่แมน
ไข่แท้
บอกแม่
ให้
ไม่ใช่
บอกว่าไข่ก็ได้ให้ให้เธอกิน <laughs> เธอเข้ามาแบบเนี้ย
มันมัน
ไข่ที่เป็น ไข่คือขี้อ๋ออย่างนี้กินบ่เจ้ากิน
เด้ใครใครใครเป็นแท้
ไม่ใช่
โอ้มันกินอะไรเยอะขนาดนั้นนะ เบิ่งไส้ดีว่าปลาที่นี่กินอะไรให้เราวิจัยก่อน ศาสตราจารย์อันแน่ออนทัวร์ครับจะวิจัย ไส้ปลาว่ากินอะไรโอ้โห โหมันกินอะไรวะเนี่ย ไม่มีตัวปลาอยู่ข้างในเลยเนาะ
ไส้มันเยอะนี่
โอ้ไม่กิน
นี่นี่ไข่ขนาดหนึ่งเดี๋ยวดิ
เออใช่อยู่มั้ง ไข่มันนะ
ตัวนี้ไข่มันนะเนี่ยไข่
อืมเอาโอเค มันก็น่ากินนะดิไส้ปลา ไข่มีนิดนึงนะครับ
ไข่ไม่มีไม่ได้กิน
งาน มีดคมบ่
อะไร
มีดคมบ่
คงอยู่
ผมอยู่ ผมบาดใจสามมาแล้วหลายคนเด้อ
ก้อนหัวใส่ก้อน
เอ้ยรอคอยแท้นี่ มีทู่จังเลยเนี่ยตัดปลาไม่ขาดเนี่ย ทื่อเหมือนเจ้าของนะ
ปลาตัวใหญ่นี่
อ๋อนึกว่าทื่อเหมือนเจ้าของ โอ้ยแล้วแล้วแล้ว อ้าวผู้บ่าวกินปลามาแล้ว
ฮะ
<laughs> ผู้บ่าวกินปลา
ผู้บ่าวกินปลา
เมนูเมนูเมนูวันนี้
ฮะ
คนกินปลา
คนกินปลาเป็นบอ
<laughs> เป็นแล้ว
ไปนี้ส้มๆหน่อยนึงวะ
บ่เอาไปนี่มันเฮาใส่แล้ว
เป็นอะไร
ขั้นป่ากิน มากเบื่อเขาก็มันก็เบื่อ
โอ้มันก็เบื่อ
คือยังไงนะพี่โจ
อันนี้เป็นใบไม้ที่แบบแก้การเบื่อปลา
เบื่อปลา
แก้เมานะ
แก้เมา
อ๋อรู้แล้วเขาเอิ้น ใบอีหยังอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้แต่ว่ากินแล้วจะไม่เมา
บอกให้วะ
คือจากการที่จะเมาปลา พี่โจ
ฮะ
จากการที่จะเมาปลาเป็นเมาใบไม้แทน
เข้าใจ
ก็เลยไม่เมาปลาเออนั่นแหละ
อะไรจะกันไหนนาดนะอ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการหลามป่าของทานภูผากัน
อ๋อนั่น
อืม
ตอน หัวเอาหัวลงก้อน
เอาหัวลงก่อน
โอ้ยอย่าไม่อยากหลงมาแล้ว
โอ้แสดงมันใหญ่ด้วยนี่
มันใหญ่เลย
ฮะปลาใหญ่บอกเลยว่าบังมันน้อยเอาให้ดี
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ใหญ่นะเอา
ปลาใหญ่
มันบังมันน้อยเนาะ
เออ
อ่า
บ่วงบ่วง
บนลงทำได้ขนาด บนลงระบบซุกได้
อ่าไม่ทูไม่ทูไม่ทูมีไม่ทูเด้อ
อ่าอ่าไม่ทูอีก เออ นั่นแหละบนลงก็เอาน้ำใส่อีกดิ นั่นเอาเอาลงไปให้เบิร์ด เอ๋ปลาตัวเดียวกินแปดคนบัดทั้งคัก เกือบเกือบเสียซื้อเซียนป่าได้นี่นะ
เกลือเกลือก็ใส่แล้วมันนี่
อ่า
กำลังคุยกันว่าถ้าสมมติถ้าไม่ได้ปลามาจะให้พี่โจแบกของกลับทั้งหมดเลยเนี่ย
เออ อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
อย่างนั้นเลยเหรออ่าน้ำปลาใช่ไหม
ไปเรียบร้อย มาแล้วนี่
มันยังอันนี้นะ
ลา ลามเด้อมีน้ำ
แกงวะ
ลาม
ลามลาม
ลามวะ
เออลามลามลาม
ระวังหกเด้อ
เริ่มเริ่ม อัดรอใจ
เออเอาละครับ มือนี้กินให้ได้โอ้ย
มาแล้วโอ้ โอ้
กะแล้วกะแล้วกะแล้ว
จับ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 นี่
กะแล้วเนี่ย
โอ
ยังไม่เบิดเลยวะ
้
ใจเย็นเด้อ
อ่า
เอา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 
เอานี้เอานี้นี่ก่อน
เอาข้าวหลามนี่
เราจะค่อยตักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงนี่ก่อน
มีข้าวหลามเอา ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้หลายนี่พอกินเนี่ย
มันมีแต่น้ำตรงนี้นะ
ตอนก็มีอยู่
วันนี้ต้องเดินขึ้น
ฮะ
บอส
เขาด้วยนะครับ
ตอนเหรอยัง
เพราะว่าไม่งั้นแล้ว ถ้าไม่ได้กินแล้วไม่มีแรงแน่นอนโอ้
ตอนยัง
ยังตอนหลายเนี่ยโอ้
นี่นี่
สั้นรถ
ตาวตาวตาวโอ้ตาวอยู่ตรงท้ายนี่
อาโต
เต้าจะพันออกจานเดียว
ขี้เหงื่อเป็นขี้เหงื่อธรรมชาติของมันเป็นยังดอก
เออ
อ๋อพี่ธรรมชาติ แซบนะ
เหี้ยปลอดสารพิษ
เออปลอดสารพิษ
เออบอสันพิษเนาะอ้าว
ข้าวหลามนี่
บนละบนละ
ข้าวหลามข้าวหลาม
ผ่าบอ
เอาฟิงมาดิเข้ามาเข้ามาเข้ามา
วิ่งไปแล้ว วิ่งไปลุกไป
มาลูกมา
นี่โอ้ของแท้
นี่โอ้ โอ้ของเท่ๆเลย นี่ นี่โอ้
ให้
เอามาลูก
ให้เจ้าที่บอกงี้กลางวันนี้ให้จะ
ให้แล้ว
ให้แล้วเมื่อคืนก็คือให้แล้วก็คือให้แล้วเนาะ
อ๋อให้แล้ว อืม
แล้วก็เว้นไก่เพิ่นน้ำ
อ๋อ
ไอ้อีกไอ้อีกไอ้อีก
ตัว
มือเศร้าให้เหรอมือเศร้ายัง
เป็นแน่
เออ
บ่ให้ครับ
ตอนนี้ก็หายแล้ววะ
อ๋อให้แล้วเนาะ
โอ้โห
โอ้เหมือนปอกกล้วยน่ะ แซ่บบอไอโจ
ยังหมดทันซิม ให้ซิมคุณแม่
<laughs> รออยู่นานแล้วเนาะ
ข้าวหลาม
ข้าวหลามโอ้เป็นไงเป็นไง
ครับตัวครับครับครับ
อันนี้ข้าวเหนียว
ข้าวหลามบ้านใหญ่
บานใหญ่เนาะ
อ่า
ปกติกินแต่ข้าวหลามนครปฐม
อ๋อ
เออแน่พวก
โอ้
ข้าวหลามนครปฐมสู้ไม่
นี้กินข้าวหลาม
เจดีใหญ่เออ
ได้นะ
ผาบอเด้อ
นี่
อันใหญ่
บางใหญ่โพดเลย
บ้านไม้หก
บังไม่หก
โอ้ไม้หกเนาะ
อ่า
เอาเอาเอามีข้าวเหนียวนะครับ
ที่จริงเราใส่น้ำตาลเข้าไปเราแซ่บไปเลยนี่
เอาไปนั่งเลยน้องฟิงประจำที่ เราเอา
อ่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อนั่งลงนั่งลงเอายกให้ เอาไปเจ้า
โอ้
บ่วงธรรมชาติอ่าโอเคนี่
นั่งลงดู อ่า
เท่ว่ะ
เท่ว่ะเอ้ยไหนเธอโอ้ยเขาไว้ตักแกงรวมไม่ได้ตักเธอกินคนเดียว พูดแล้ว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 
พกแล้วพกแล้ว
โอ้
เอาเลยพูดเลยพูดแล้ว
พกแล้ว
เอาเลยเอาเลย
พวกเราพวกเรามา
มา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 อ่า
มามามา
เกี่ยวเลยเกี่ยว
ก็เลย
เกาะมาอ่าโอเค
นั่นแหละ
เอ
อ่า อ่าเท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 
โอ้ เอาเอา
เทมึงนี่เทมึงนี่ก่อน
โอ้ยังฮ้อนเลย
เทน้ำออกก่อนเด้อเทน้ำออกก่อน
แป๊บหนึ่งก่อน
ฮอนฮอนฮอน
ยังห้อนหลาย
นอนบ่
เทน้ำออกก่อน
แม่น อืมแม่น
น้ำที่ถ้วยดูนะน้ำเทที่ถ้วยพี่ได้ถ้วยเททิ่มเลย
ใส่ถ้วย
เทที่นี้น้ำ
นี่
เทแล้วจะ
นี่นะ
เขาฮ้อนเขาฮ้อน
เอาผ้าผ้าเอา
อ่า
บวกแตงนี่
โอ้บวงแตง
บวงแตงบวงแตง
มีบวงซิ่งด้วย
บวงฝั่งปลากระป๋องไงทุกอย่างใช้เบิดเอา
เออ บวงซิ่ง จวดจวด โอ
อ้ืม
ครับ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 
น่ากินเว้ย
ขนาดน้ำอย่างเดียวกับเครื่องถังแหละ ตอนนั้นออกน้ำออกตอนละ
สดน้ำสดน้ำ
อ๋อตัว
โอ้หลายเนาะ
โอ้มาตอนเอาใส่ตัวนั่นบัดนี้ มันยังเสียนป่าอยู่โอ้
โอ้ ตอนตอน
มันท่านเลยตายมันโดดอยู่นี่นะ
หลายเด้อเปื่อยไว้แล้วเนาะ
เปื่อยแล้วก็
โอ้
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เออ
โดดตรงโหลดป่า
มัน
ถ้าไป
ก็ดี
มันซุกแห้งล่ะ
แกงใส่บ้างนี่มันก็ได้ยินพกออกแล้วก็
ซุกหลาย
เปื่อยแล้ว
หัวบอกนะ
ยังหัวมัน
อ๋อ
หัวปลาที่บอก
ออกอยู่บ่
เออ โอ้
โอ้ย
โอ้โดดจุกโดด
โอ
เออ้
ปลาโดนออกจากกระบอกไม้ไผ่
เบิดเลยดิ
เบิดยัง
หมดละหมดละ
โอเคหมดละ
เบิดแล้ว
ตกลงแล้ว
เบิดแล้ว อ่าปรุงนะครับอันนี้คือปรุงปรุงน้ำแกงก่อนนะครับพอดีว่าเครื่องมันอยู่ด้านล่างนะ
ครับครับ ครับ
เดี๋ยวจะกินกันแล้วนะครับนี่เสร็จแล้วนะครับ
อ่ามะนาวใส่นะครับ มือล้างแล้วนะครับเมื่อเช้าในเข้าห้องน้ำ
อืม อืมไม่เป็นไรครับคือ ว่าจะได้กินเกลือไม่ได้กินแล้วล้างแล้ว เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางครับวันนี้ก็ต้องจัดเต็มนะครับเดี๋ยวแรงจะเบิดนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกับพี่โจก่อนแล้วก็ทีมงานพี่โจแล้วก็ทีมงานพรานนะครับ
บอ
เมื่อนำเด้อ
เพราะว่า
หอยยังซ่อนได้เลย
ถ้าไม่กินนี่คือไม่ไหวแน่วันนี้ขึ้นเขา
หอยซ่อนได้เลยตัวบอก
เมื่อคืนสลบเลยนะครับ เอ่อมาถึงที่นี่ก็ดึกอยู่พอสมควรเลยแล้วก็กว่าจะได้
นี
กางเต็นท์นอน่ก็มีสามทุ่มแล้วก็ได้กินข้าวด้วยก็
สุดนั่นแหละครับผม
สี่ทุ่มอะไรเงี้ยได้อยู่ แล้วก็พักผ่อนกันตื่นแต่เช้าแต่บรรยากาศดีมากนะโชคดีที่
ต้องลูกประสงค์
ไม่มีฝนฟ้าอะไรนะครับแล้วก็น้ำตกสวยมากเลยเมื่อกี้มองมาจากมุมโน้น อ่ะเดี๋ยวชิมเบิ่งเด้อ มือพาน ช้อนเท่มากเลยอ่ะ
เรื่อง
เค็มอร่อยดี
ปลาตัวผู้ตัวแม่นี่ บอกใครเลยวะ
เอาใหญ่นั่นล่ะคุณพี่
อืมอร่อย ลองชิมอันนี้คือ
สร้างไม่หลัง
หลามเห็ดหลามตาวมีผักกูดด้วย
อ่ะ เงียงๆหน่อยนึงตัว
เอาชิมข้าวหน่อย
อืม
ข้าวหลามใหญ่ เมืองเบงทองโอ้โหเหนียวโพดเลยอ่ะ
ข้าวหลามเทพข้าวหลามเทพ
ข้าวหลามเทศนะ
อืม
อืม
อันไหนใหญ่ๆเกินว่าเทพ
อืม
คากคุณบอก
ทุกคนดูเห็ดนะครับ โอ้โหดู เยอะมากเลยกำลังหาของฝากกลับบ้าน <laughs> ก็ดีนะ แต่ไม่เอาครับมีอย่างอื่นที่ดีกว่านี้ครับปล่อยมันไป เส้นทางเดินทางกลับก็คือเส้นทางเดินป่าแบบนี้เลยเห็นไหมครับขึ้นเขานะครับจากเส้นทางที่เรามาลงเขาเมื่อคืนมืดๆไม่เห็นแต่เดี๋ยว ไปดูน้ำตกนะครับทุกคนหวังว่าทุกคนน่าจะ ชอบในทางเดินทางที่ผมพาทุกคนมานะครับไปสุดแล้วอยู่ที่อันแน่ออนทัวร์นะครับเดี๋ยวเจอกัน
มาโตมืดเราจะ
เออเขาที่เห็นนี้เออ
ทุก
แต่ว่าเมื่อวานเขาได้ยินแต่เสียงดิ
ต้นไม้ใหญ่มากเลย อันนี้ทางลงน้ำตกแล้วนะครับ นะแต่ว่าทางจะชันนะครับ เห็ดเยอะมากเลยไม่รู้เห็ดอะไร แต่ไม่เอานะครับ โอ้ยมีแดดไว้ ทางลงน้ำตกชันหน่อย มีแดดโอ้เห็นน้ำผาสูงแล้วโอ้ยแมงวีเข้าตา
ลงทางไหนจง
มันชันนะเดี๋ยวปาดทางก่อน โอ้โหงามมากว่ะ อันนี้คือเดินมาดูด้วยตาตัวเองนะครับ บอกเลยครับว่ามัน สุดมากเลย ไม่เต็มเห็นไม่เต็มก็ไปดูใกล้ๆลงทางนู้นนะครับไป ตอนนี้เราเดินมาถึงตรงที่เป็นโซนน้ำตกแต่ไม่สามารถลงเล่นน้ำตกได้เพราะว่ามันชันแล้วก็มันยังไม่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบทั่วไปมันยังเป็นป่าดิบแล้วก็สิ่งที่เรามาคือการสำรวจน้ำตกนะครับ น้องพิงไม่ลงแล้วนะครับเพราะว่ามันมันอันตรายมากมาดูใกล้ๆก่อนเดี๋ยวผมลงให้ดู ชันชัน มันลงฝั่งเดียวเลย โอ้โหน้ำตกแรงมากเลย ชันมากเลย ทางทางยากแต่ผมจะลงไปด้านล่างไปเก็บภาพสวยงามของน้ำตกแล้วก็ลองมาดูก่อนที่มันเล่นน้ำตกได้นะครับ ทางชันหลายเลย ชันมากๆแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเรา ทีมงาน adventure ครับโอ้โห อันนี้คือชั้นที่มันแบบ สวยๆนะครับแต่มันยังมีเส้นทางที่ไปต่อได้อีก โอ้ย คือต้องการการพัฒนาปรับปรุงเส้นทางเที่ยวน้ำตกก็ ก็ดี ไม่งั้นแล้วลำบาก เอาเราไปเก็บวิวด้านล่างนะครับทุกคน สวยมากสวยมาก
สิบสามกิโลเมตรใช้เวลาในการย่างอยู่ที่ห้าชั่วโมงถ้าหากว่าเฮา
ชัน
ย่างใจพ่อกันก็โกงใจกันนั้นสั่งชั่วโมงการตกแต่งดังกล่าวนี้มีองค์ประกอบเป็นวัตถุ ก็จะเดินเดินเป็นวัตถุภาษาเด็กเด็ก
ชันมาก ว้าวถึงแล้ว นี่ โอ้โหดู มีหลายชั้นมากมาแต่ละชั้นนี่คือน่าจะลึกพอสมควรเลย นี่ครับทุกคนน้ำใสมากครับ เนี่ยเป็นแบบคล้ายๆแบบ เป็นวังเลยนะครับเนี่ย ต้นต้นไม้นี่คือยังดิบมากๆเลยนะครับเห็นไหม มอสโฟนขึ้นเต็มเลย โอ้ดามีหลายวังจริงๆมันก็มีที่ลงไปแล้วแต่ครั้นี้มันจะหาที่ลงแบบจุดง่ายๆนี่คือยังยากอยู่ตรงนี้ไม่ใช่นะครับอาจจะมีจุดที่เราขึ้นไปแล้วอาจจะไปเล่นน้ำตกได้ก็ได้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวขึ้นต่อนะครับเหมือนการมาทดสอบความสามารถของตัวเองที่จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ในป่าแล้วก็เดินขึ้นเขาลงเขาแบบนี้ได้ยังสบายดีอยู่ไหมก็ นี่คือคำตอบครับสบาย แน่นอน <laughs> อ้าวขึ้นไปต่อครับเนี่ย ทุกคนครับ กลับนะครับ ทีมงาน ไม่ไหว <laughs> ลุงโจกับลุงกันแน่อยากไปอยู่ครับนะแต่ว่าน้องฟิงเขาก็ยังว่าแหละนะ
อะไรอะไรมันต้องเป็นอะไร
<laughs> ลุงไม่ไหวสมัยไรล่ะว่าหยอกว่าหยอกก็คือบ่อนที่จะไปเอาตัวเจียเนี่ยมันอยู่ทางน้ำออกหูซึ่งมันต้องขึ้นเขาอีก ก็ไกลแล้วก็ชันแล้วก็เป็นทางที่ รกๆแบบนี้นะครับต้องฟันทางไปนะครับ มันก็จะเสียเวลาเรื่องของการขึ้นมาจาก ตรงจุดที่เราลงไปเงี้ยหรือเข้าไปหาเจียเงี้ยนะ เพราะตอนนี้คือเวลาก็น่าจะเข้าช่วงบ่ายแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการเดินทางออกจากป่าเนี่ยก็ต้องมีสี่ชั่วโมงถึงห้าชั่วโมงเราไม่อยากให้ค่ำนะ เราอยากไปถึงแบบเย็นๆนั่งพักผ่อนชิวๆ หาที่พักสบายๆ กินข้าวแซ่บๆนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าอ่าเดินทางออกป่ากันดีกว่านะ ก็ยังไงแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ที่เราจะเดินทางกันต่อครับเราจะต้องฝ่ามรสุม ดงพญาทากนะครับ <laughs> เยอะมากตัวเกือบเท่านิ้วก้อยเนี่ยใครไม่เคยเห็นเดี๋ยวจะไปฝากนะครับนะส่งไปทางไปรษณีย์ด้วยเอาไปทำเป็นยา น่าน อ่ะโอเค ก็แล้วก็ไปเด้อนี่ทางป่าแท้ๆครับ ป่าดงดิบสปลาวนะครับอีกหน่อยเจริญแล้วทุกคนค่อยมานะอันนี้เรามา survey เส้นทางมาน้ำตกนะครับ ตาดแก้ว หนังคำย่อต้องเป็นรถไฟต่อขบวนแล้วครับดึงไม้ อันนี้หน้าผาใหญ่ครับมีผึ้งด้วยเตี้ยๆเลยอ่ะ นะแต่ว่าไม่เอาครับวันนี้ แค่เฉพาะจะเอาตัวเองยังไม่รอดเลย หรือจะเอาดี
ไม่ไม่อย่าไปก้าวไก่
อย่าไปก้าวไกลนะ <laughs> เพราะว่าไม่อยากขึ้นไปตรงนู้นครับเดี๋ยววิ่งลงมากันไม่ทันอีก
ก้าวไก่
ขึ้นได้ไหม ตรงนี้จะยากนิดหนึ่งนะครับ
เอาเดี๋ยวไอ้เป็นลงไปช่วยเด้อ
ได้อยู่ เป็นหน้าผาสูงชันเลย เอาขึ้นมาไม่ค่อยมาไม่ต้องรีบเอาไม้มาก่อน
เดี๋ยวไม่ช่วย
เอาเป็นยังไง เอาเอามือมาดีกว่า ลูกเอามือมา เอามือมา
จำนี้
ได้ได้
นี่นี่นี่ของแท้ของแท้ของแท้
ทาได้ได้ เอ้ยน้ำเกลือน้ำเกลือ
ของแท้ของแท้นี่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 
นี เขาบอกฮอตตัวนี้นี่
อะ
โอ้ตัวโตแท้เลือด
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
อะไรตัวเอฟไปนี่
เลือดไหลเลือดชั่วน่ะโอ้ย
โอ้ตัว
โอ
เอฟไปตัวนี้
สู้สู้
มัน
้
สเปรย์บ่ได้ดอกโอ้
มันค่อย ไล่เลือกให้
อืม
โอ้ อิ่มแท้เนาะ
อ่า
ตีนค่อยก็เหม็นเหม็นกินก็ไม่ได้ยังไงก็บ่ฮู้อ่ะ
อ่า นี่ภูมิปัญญาชาวบ้านนี่นะ
โอ้ขอบใจหลายเด้อ
อืมนี่นี่นี่
ไม้ไล่ท่าครับทำขายอนละห้าบาท เป็นดงเลย
เออ
ดงดงดง
เดี๋ยวมันก็ออกเองนี่
ถ้ามันถ้ามันตาย
มันตายเนาะ
อืม
โอ
ได้แล้ว
โอ้
ใช่ย่อยอยู่ ตรงนี้ด้วยขอตรงนี้ด้วยไปให้หน่อยขออนุญาตเด้อ โอ้ อันนี้เอาตีนสองตีนเลย เช็คก่อนเช็คตีนก่อนโอ้ ตายแล้ว อยู่ในเกงวะเนี่ย
มึงเอียงไหม
มันมา มันมันพูดนี่ไม่มีมันหมดเบอร์แล้วนะ
ทำอย่างนี้ ไปไปไป
ไปไปมันเยอะเยอะพิงนี่นี่นี่น้องตีนนี่นี่นี่
นี่นี่ตัวนี้
นี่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 
หัวโดดเลย
เห็นไหม
นี่นี่นี่ถ่ายถ่ายเลย
โอ้เดี๋ยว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 
ยืนรอเลยยืนรอเลย
เล่นไปเลย นะขอทีดิ มา ใครกินใครโอ้โหนี่ตัวใหญ่มากทุกคน นี่ไปหายซ่าซะมึง นี่ทะลึ่งแท้ ชูหัวรอตัวเบลเลอร์เลย
เดด้า
ออกแล้วออกป่าแล้ว ตัวใหญ่พูดเลยไป